ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็จะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพร องค์ใหญ่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ฝังพระนาคปก และพระยอดธงนะคะ และจีวร เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนี รุ่น100ปีปี27หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตามหาลาภสารพัดดีรุ่นไตรมาส วัดบ้านคลองนะคะพี่จังหวัดชลบุรีด้านหลังนะคะ ฝั่งพระปกใบมะขาม ด้านหน้า ฝั่งตะกรุดและจีวรองค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน ตรงนี้นะคะพี่มีรอยซ่อมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงปู่จ้อยร่ำรวยปลอดภัย อำนวยพรหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินล้าน วัดศรีอุทุมพรนะคะพี่ จังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังนะคะติดจีวรเลี่ยมกรอบพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อผาวัดโคกดอกไม้ หลังปั๊มตานะคะ ด้านหน้าตอกโค้ดด้วยนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อเขียนนะคะ วัดกระทิงจังหวัดจันทบุรีเป็นเหรียญพระผงเบญจภาคีนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ฝั่งพระเยอะเลยนะคะ เป็นพระองค์เล็กนะคะพี่5องค์ นี่นะคะหลวงพ่อเขียน วัดกระทิงจันทบุรี สวยนะคะ เมตตามหานิยมคงกระพันแคล้วคลาดค้าขายดี มีโชคลาภพระเบญจภาคีของดีเลิศประเสริฐทั่วไทยนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะอันนี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ สวยนะคะ ตรงนี้เป็นหัวช้างนะคะ เป็นแหนบ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปได้เลยนะคะ350นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ รวย วัดตะโกนะคะพี่กฐิน54จังหวัดอยุธยา ด้านหน้าตอกโค้ดนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน หลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลังยัน องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาพังพการ เป็นเนื้อผงดำนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จข้างยันไม่ทราบที่นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยเลี่ยมกรอบพร้อมใช้องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์รุ่นปลอดภัยรวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ฝั่งเกษานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นภาพถ่ายเซียนแปะลงสี หลังยันนะคะ เลี่ยมกรอบคลาสสิกนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เนื้อผงลาย วัดศิลขันธารามนะคะ หลังยันจมองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะคะพี่วัดบ้านไร่73 ปี องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระ มเหสวนสองหน้านะคะพิมพ์เล็ก เก่าๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวย หลัง ตอกโค้ดนะคะโค้ดจม องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา หลวงปู่มหาศิลานะคะพี่วัดโพศรีสะอาดหลังยัน รุ่นปลดหนี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต ปี12นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยน ที่ระลึกทำบุญทอดกฐินวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี52องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อน่วมวัดโพสีเจริญตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะคะ หลังพญานาค องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน อายุครบ7รอบรุ่นพิเศษ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะต่อโค้ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างวิหารวัดแจ้ง หลวงพ่อ พุทธนิมิตนะคะพี่ หลวงพ่อหิน หลังยันนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อ พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่บุญธรรม วัด สัทธาภิรมย์นะคะ พี่จังหวัดสิงห์บุรี รุ่น1ปี19เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้นะคะ พี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญฉลุ นางกวักกวักเงินกวักทองนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่200นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ